สวัสดีครับผมTumRacing Channel ครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ที่เดิมเหมือนแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วคันนี้ครับเป็น Ford เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับเจ้าของนี่อยู่ข้างๆหมดแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับผมชื่ออะไรครับ
ฟุกบาซิ่งครับ สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีนี่คือเราอยู่สุพรรณเหรอ
ครับ อยู่สุพรรณครับ
แต่เหมือนเคยเห็นรถคันนี้อยู่แถวๆคลองสี่บ้างหรือว่าไม่ใช่
อยู่ลำลูกกาพี่
อ๋ออยู่
ซื้อต่อมาอีกที
อ๋ออ๋ออ๋อเหรออ๋อนี่คือซื้อต่อเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่าถึงรถคันนี้กันบ้างรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงบ้างครับภายนอก
ก็จะมีประตูคาร์บอน ชุดคาร์บอนลายสายฟ้าครับ
คาร์บอนลายสายฟ้าฝากระโปรงเพียว
ครับ
ลายสายฟ้าทรงคล้ายๆมาแตงเลยตัวนี้นะครับคล้ายๆมาแตงมีจมูกมีโหนกด้วยแล้วก็ สีเป็นสีอะไรพี่อันนี้
เป็นสีเทาแรปเตอร์ครับ แต่ว่ามันจะอ่อนกว่า
สีเทาแรปเตอร์แต่จะอ่อนกว่าเทาแรปเตอร์นิดนึง
ใช่ครับ
อ่าอ่อนกว่าเทาแรปเตอร์นิดนึงหน้าแปลงใช่ไหม
แปลงครับ
แปลงเป็นอะไรครับ
แปลง เป็นเอเวอเรสต์ครับ
เอเวอเรสต์หรือเปล่าอ่า หน้าตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์นะครับทุกคนตัวนี้แปลงหน้าเป็นเอเวอเรสต์ละ กระจังใหญ่ รับลมสบายเลยอย่างนี้อินเตอร์มีเรียบร้อยนะครับ คันนี้มีห้องเครื่องไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอเครื่องเดิมเหรอ
ยังไม่ได้ทำเดิมครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเคไม่มีนะคันนี้ไม่มีนะ
ห้องเครื่องน่ารักครับ
มา ไล่มาครับก็มีประตู สี่บานลายสายฟ้าอันนี้จากเจ้าของเก่าเขาทำมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยถามเขาไหมว่าทำไมพี่ต้องเอาลายนี้
ไม่ได้ถามเลย
<laughs> ลายสายฟ้าทุกคนเป็นลายที่แบบคนไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำกันเยอะมากนะครับ ตัวนี้ ลายเด่นดีนะ สวยสวยนะครับคันนี้ อืม ล้อครับล้อก็จะเป็นล้อ คอสมิกนะครับเป็นล้อคอสมิก
ออดมิด
ขอบสิบแปดนะครับส่วนยางนะครับก็จะเป็นขนาดยางสองห้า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 ขอบสิบแปดเนาะ หน้ากว้างน่าจะอยู่ประมาณแปดครึ่งหรือเปล่า สวยงามมากนะครับฝาท้ายด้วย ฝาท้ายก็หุ้มเป็นลายสายฟ้าเหมือนกันนะทุกคนตัวนี้ นี่ คันนี้นี่คือบอกว่าเราซื้อต่อเข้ามาใช่ไหม
ใช่พี่
ราคาเท่าไหร่ตอนนั้นที่เราซื้อ
สี่แสนกว่าๆครับ
เราครอบครองมานานหรือยัง
สี่แสนกลางๆก็หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เราขับอะไรอยู่ครับ
ขับดีแม็กเลย
ดีแม็ก
ดีแม็ก
แล้วมาย้ายมา
ขาย
ย้ายมาฟอร์ด
ขายไปใช้ฟอร์ด
ดีแม็กตัวไหน
All New เว้ย
All New
All New
ขายเอามาใช้ฟอร์ด
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
มันไม่สุด
มันไม่สุดเหรออื
<laughs> ต้องแตกต่าง
ม มีความแตกต่างอะไรที่ทำให้เราชอบฟอร์ด
ก็ทีแรกก็อยู่กับพี่เมย์เนี่ยแหละครับ
ครับ
พออยู่ไปอยู่มาก็ชอบฟอร์ด
เริ่มชอบแล้ว
ลูกเล่นเยอะ
แม่งเริ่มมาได้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
คนเล่นน้อยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ่าฮะประมาณนั้นก็ประมาณสี่แสนกว่าบาทแล้ว
ใช่สี่แสนกลางๆ
แล้วไอ้ไอ้ดีแม็กนั้นปล่อยไปเท่าไหร่
พี่แม็กปล่อยไปสี่แสน สี่แสนนิดๆเหมือนกัน
ก็
เพิ่มนิดหน่อย
เพิ่มนิดหน่อย
ครับ
โอเคช่วงล่างเดี๋ยวเราดูก่อนนะช่วงล่างคันนี้ ช่วงล่างของอะไรครับ
วินวินโซวินโช
วินโซ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
วินโซ่กระบอกเหลืองสี่ต้นนะครับผม ประมาณนี้ นี่ครับทุกคน fitment คันนี้ก็ถือว่ายัง ถ้าท้ายลงไปอีกสักหน่อยเนี่ยน่าจะสวย คันนี้
เดี๋ยวจะชักแนบออกอยู่
อ๋อ คันนี้ปกตินี่นั่งกันอยู่คนครับ
นั่งสองคนเลย
สองคน พ่อลูกหรือว่าผัวเมียหรือว่าไง
ผมเมียผมเมีย ลูกชายคน
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
ลูกสาวกำลังจะคลอด
กำลังจะคลอดแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า เดี๋ยวขอดูภายในห้องโดยสารหนะครับ เปิดได้เลยไหมโอเค
ข้างในไม่มีอะไรพี่
ไม่มีได้ไงล่ะบ้านี่อะไรละกล่องอะไรละเนี่ย มีสิเจอเหอะ ภายในนะครับทุกคนก็จะมี อ่า Defi หกตัวนะครับแล้วก็มี แซด ดี หนึ่งเอ๊ะ ไอ้รถ สับเด้งแก๊งสับเด้งนี่มันมีอย่างนี้ทุกคันเลยปะเนี่ยฮะ
<laughs> ต้องมีอะต้องมี
นัดกันติดปะเนี่ยฮะมีหกตัว แซด ดี หนึ่งไม่งั้นก็ แซด ดี สามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น Kevlar เมื่อก่อนจะเป็นฟิล์มน้ำนะทุกคนตอนนี้นะ Kevlar ฟิล์มน้ำเมื่อก่อนฮิตมากเลยสมัยเกือบ เกือบสิบปีที่แล้ว เอาไปชุบไปอะไรใส่โมไซค์นะสวยงามมาก ภายในก็ประมาณนี้ แล้วก็มีของที่ต้องมีครับทุกคนนู่น วัดบูธเห็นไหมนั่น คันนี้บูธเท่าไหร่ครับ
บูธยี่สิบกว่าครับ
โบเดิม
โบเดิม
แต่งสวยงามใช่ไหม
ใช่
อืมโอเค
จะมีจะเก็บห้องเครื่องอยู่เร็วๆนี้
เหรอชุดใหญ่ไหม
ก็ ต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอดูเก็บที่ไหนครับ
<laughs> ที่พี่เมย์นี่แหละครับ
อันนี้เดิมเลยเหรอเดิมแบบสีข้างในก็เดิมหมดเลยเหรอ
เดิมพี่เดิม
อ๋อ เรามาพูดถึงฝากันอีกสักนิดนึงดีกว่าดูแล้วมันอลังการมากน่าจะไม่เคยเห็นเลยฝา
หาดูยากครับฝ่า
เนาะแล้วเขาสั่งจากที่ไหนมาเนี่ย
อากนะครับ
โอ้ฝาของอากานะเนาะ เหมือนรถไอ้นี่จริงๆนะมัดแต่งอะ ที่มันจะเครื่องแปดสูบ โหนกอย่างนี้เลยโอ้โห สุดยอด มีคีบด้วย อ้าวแล้วอย่างนี้ เจ้าของเก่าที่ขายไปเขาไปเล่นอะไร
เขา เขาอยู่ศูนย์ฟอร์ดอะพี่
แล้วแล้วเขาก็ทำไมเขาถึงขายไม่รู้ เคยเห็นอยู่คันนี้นะเคยใช่ไหมตากล้องคันนี้อยู่ศูนย์ฟอร์ดนะ คันนี้อยู่ศูนย์ฟอร์ดลำลูกกาคลองสี่จำได้ประมาณนั้น โอเคทุกคนก็สำหรับรถคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ